แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ ผู้ว่าและคณะศรัทธาร่วมอัญเชิญพระสิงห์สองช่อแฮเนื้อเงินอย่างล้นหลาม พระพุทธรูปประจำปีขาลมาประดิษฐานณวัดพระธาตุช่อแฮ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสี่ นาฬิกา พระโกศัยเจติยารักษ์ รองเจ้าคณะจังหวัดแพร่ เจ้าอาวาสวัดพระธาตุช่อแฮ พระอารามหลวง ได้เจริญพิธีอัญเชิญพระสิงห์สองช่อแฮ เนื้อเงิน พระพุทธรูปประจำปีขาล มาประดิษฐานณวัดพระธาตุช่อแฮ พระอารามหลวง ซึ่งพระสิงห์สองช่อแฮ เนื้อเงิน เป็นพระพุทธรูปที่เทเงินหล่อในวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมา โดยพระโกศัยเจติยารักษ์ รองเจ้าคณะจังหวัดแพร่ เจ้าอาวาสวัดพระธาตุช่อแฮ พระอารามหลวง เป็นประธานฝ่ายสงฆ์นายสมหวังพ่วงบางโพ ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ในขณะนั้นเป็นประธานฝ่ายฆราวาส ขณะนี้ได้ทำการตกแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว จึงทำพิธีอัญเชิญในวันนี้ จัดเป็นสองขบวน โดยขบวนที่หนึ่ง รถอัญเชิญพระสิงห์สองช่อแฮเนื้อเงิน พระพุทธรูปประจำปีขาน เคลื่อนออกจากวัดสูงเม่น โดยมีการสักการะและอัญเชิญพระสิงห์สองเนื้อเงิน โดยพระโกศัยเจติยารักษ์ รองเจ้าคณะจังหวัดแพร่ และนายสมหวังพ่วงบางโพ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ ขบวนเคลื่อนมายังบริเวณสนามกีฬาเทศบาลตำบลช่อแฮเวลา สิบหก นาฬิกา ขบวนที่สอง พระโกศัยเจติยารักษ์ รองเจ้าคณะจังหวัดแพร่ เจ้าอาวาสวัดพระธาตุช่อแฮ พระอารามหลวง และนายสมหวังพ่วงบางโพ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์พร้อมพระภิกษุสามเณรศรัทธาประชาชน เคลื่อนขบวนจากบริเวณสนามกีฬาเทศบาลตำบลช่อแฮ เคลื่อนเข้าสู่พระอุโบสถวัดพระธาตุช่อแฮ และอัญเชิญตั้งประดิษฐานแท่น เบื้องหน้าพระเจ้าช่อแฮ พร้อมกันนี้พระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถา นำโดยพระเมธีวชิรธรรม รองเจ้าคณะอำเภอเมืองแพร่ วัดพระธาตุดอยเล็ง พระครูโกศลพิพัฒนคุณ เจ้าคณะอำเภอสูงเม่น วัดปงท่าข้ามพระโกศัยเจติยารักษ์เจริญพรว่า ทางวัดพระธาตุช่อแฮได้หล่อพระสิงห์หนึ่งช่อแฮ เนื้อโลหะรมดำ ขนาดหน้าตัก ยี่สิบเก้า นิ้ว หล่อเมื่อวันที่ หนึ่ง มกราคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ในปีนั้นทางวัดพระธาตุช่อแฮตั้งใจจะหล่อพระสิงห์ขึ้นอีกหนึ่งองค์ เป็นเนื้อเงินล้วนๆ เป็นองค์แรกของจังหวัดแพร่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดังนั้นทางวัดใช้เวลาในการสะสมแผ่นเงินนานถึง สิบสอง ปีผ่านไป พร้อมกันนี้มีพุทธศาสนิกชนร่วมทำบุญถวายปัจจัยสมทบในการหล่อ มีน้ำหนัก หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลกรัม หน้าตักกว้าง ยี่สิบเก้า นิ้ว ได้นำมาประดิษฐานณพระอุโบสถวัดพระธาตุช่อแฮ ให้พุทธศาสนิกชนกราบไหว้บูชา พระโกศัยเจริญพรต่อไปว่า พระสิงห์สองช่อแฮเนื้อเงินจะมีลักษณะพิเศษแปลกกว่าพระสิงห์หนึ่งตรงที่ว่า องค์พระเป็นเนื้อเงิน ฐานองค์พระเป็นเนื้อสำริด ตรงฐานพระสิงห์สองมีเสืออยู่ข้างละหนึ่งตัว โดยมีข้อความตรงฐานพระว่า พระสิงห์สองช่อแฮ วัดพระธาตุช่อแฮ พระอารามหลวง พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ฤกษ์หล่อตรงกับวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกายี่สิบเก้านาที น้ำหนักเงินที่ใช้ในการหล่อองค์พระมีน้ำหนัก หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลกรัม ในการหล่อพระสิงห์หนึ่งและพระสิงห์สอง ส่วนที่เหมือนกันและอัศจรรย์อย่างยิ่ง นั่นคือขณะประกอบพิธีหล่อพระสิงห์หนึ่งและพระสิงห์สอง มีพระอาทิตย์ทรงกลดท่ามกลางสายตาประชาชนที่มาร่วมงานจำนวนมากค่ะ
รถนั่นมาก็ อบจ อืม
บัดนี้ท่านผู้ว่าสมหวังพงษ์บองโท ท่านโปรดเมตตามาเป็นพระประจำปีขาน เข้าสู่วังแก้วอารามพระอุโบสถวัดพระธาตุช่วงแห่พระอารามหลวงซึ่งตรงนี้เป็นเชิงบันไดสิงห์ บันไดสิงห์ผ่านซุ้มศรีวิชัยครูบาศรีวิชัยนักบุญแห่งล้านนาท่านบูรณะปฏิสังขรณ์พระบรมธาตุช่อแฮ ก็เป็นอนุสรณ์แล้วก็มีเสือสองตัวนี้เป็นเสือของครูบาศรีวิชัยสร้างไว้เป็นอนุสรณ์ด้วย ก็จะได้อาราธนา
บริกรรม
สาธุ เป็นสาธุด้วยใจ อันชื่นบานอิ่มบุญเป็นอย่างยิ่งนะครับ พิธีอัญเชิญ พระสิงห์สองช่อแฮเนื้อเงินพระพุทธรูปประจำปีขานตั้งประดิษฐานณแท่นนะครับเป็นผู้ ในการจุดธูปเทียนบูชา สักการะนะครับแล้วก็ ช่อแฮเป็นต้นเป็นประธาน มีหลวงพ่อพระสิงห์สองช่อแฮเนื้อเงินพระสิงห์หนึ่งช่อแฮ และพระพุทธรูป พระพุทธพันนีศรีพระนคร ไม้สักทองอายุร้อยปี ที่ท่านผู้ว่าได้สร้างถวายให้กับวัดพระธาตุช่อแฮ พระพุทธสุทธิศรีวรรณรักษ์ พระประธาน
อภิปูชยามิ อิมินาสกาเวนะ สังฆังอภิปูชยามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวง ในการทุกเมื่อแล ต่อไปไหว้พระแก้วช่อแฮพระประธานในพระอุโบสถ